ภาระ ใน
ครับกับผมในนามของ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ในนามของท่าน เลขาธิการ ศอ.บต.นะครับท่านพันเอกทวีสอดส่อง ก็ขออนุญาตกราบเรียนให้ทราบว่า ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับมีโครงการที่จะไป ทอดผ้าป่า เช่นนี้นะครับ ในเกือบทุกวัดใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ โดย ได้นำปัจจัยไปบูชา ร่วมกับ พี่น้องที่อยู่ใกล้ๆวัดนะครับเป็นจำนวนเงิน 100,000 บาททุกวัด วันนี้นับว่า เป็นโอกาสนะครับวันดี ผมเองไปมา หลายวัดมากแล้วนะครับ วันนี้ก็นับว่ามี พี่น้องนะครับมาร่วมทำบุญกันจำนวนมากที่สุดเท่าที่เคยเห็นนะครับแล้วก็ น่าจะเป็นวันดีด้วยที่หากที่ เป็นวันพระนะครับ มีโอกาสได้ ทำวัดเช้าด้วยกันนะครับ ครับก็ ขอให้บุญกุศลนะครับที่ เราได้ทำ ร่วมกันวันนี้นะครับได้ ดลบันดาลให้ทุกท่านได้ประสบ แต่ความสุขนะครับมีสุขภาพร่างกายที่ แข็งแรง สมบูรณ์นะครับ คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนา และก็ขอให้กุศลผลบุญ ที่เราได้กระทำวันนี้ได้ไปหยุดยั้งในสิ่ง ที่ไม่ดีทั้งหลายนะครับที่เกิดขึ้นในบ้านในเมืองครับครับขอบคุณมากครับ